ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 8 ตุลาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ สามแข้งลีกเบลเยียมลุ้นสู่ทีมชาติไทย โดยทีมชาติไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในยุคของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำที่เข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยโดยมาดามแป้งมีบทบาทสำคัญในการสร้างทีมชาติไทยยุคใหม่ทั้งการเลือกกุนซือรวมถึงกำลังเร่งดำเนินการส่งหนังสือเทียบเชิญนักเตะเชื้อสายไทยที่กำลังค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปเข้ามาเป็นกำลังสำคัญให้กับทางทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดก็มี 3 นักเตะเชื้อสายไทยจากทางลีกเบลเยียมเตรียมดึงเข้าสู่ทีมชาติไทยเพื่อทำภารกิจสำคัญในรายการระดับเมเจอร์ลีกประกอบไปด้วยตำแหน่งกองหลังตำแหน่งกองกลางและก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูโดยงานนี้นะผมในลีกเบลเยียมนั้นจะมีใครกันบ้างเรามาเริ่มกันด้วยที่คนที่ 1 กวินธรรมจัตนันท์ผู้รักษาประตูจากทาง OH ลูเวนอายุ 31 ปี คนที่ 2 ก็จะเป็นโอเว่นชารีไบรอัน กองหลังวัย 18 ปีจากทางแซงทูริดอง และคนสุดท้ายก็จะเป็นโอเรียนเรนาร์ดอายุ 3 ปีจากทาง RSC Anderlecht Academy ทางนี้ผู้เล่นทั้ง 3 คนเนี่ยลุ้นเป็นกำลังสำคัญให้กับทางทีมชาติไทยในรายการเมเจอร์สำคัญในยุคของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเรียกว่านักเตะยุคใหม่ของทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเลยก็ว่าได้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า เปิดโฉมนายด่านทีมชาติไทยยุคของโค้ชโย่งเหนียวหนึบอย่าบอกใครลุยศึกU23 เอเชียในครั้งนี้ โดยงานที่ทางเกียรติศักดิ์ชาวดอนนายด่านยักษ์แสดว่าที่มือหนึ่งทีมชาติไทยลุยศึกU23 เอเชียในครั้งนี้ โดยเจ้าปามนะฮะเกียรติศักดิ์ชาวดอนถือเป็นหนึ่งใน 5 นักเตะจากชุดปี 2020 ที่สามารถลงเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชียU23 ปีในครั้งนี้ได้โดยขณะนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีไม่น้อยหน้ากับทางอุดรธานี FC ทีมในศึก M150 แชมเปี้ยนชิพและก็สามารถยึดมือหนึ่งของทีมได้อีกด้วยด้วยวัยเพียงแค่ 23 ปีลงสนามไปทั้งสิ้น 5 จากทั้งหมด 6 นัดในลีกและก็ถูกเรียกตัวเก็บแต่ตัวในแคมป์แรกของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะอีกต่างหาก ทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดหากเจ้าปาล์มคนนี้จะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตผู้รักษาประตูทัพช้างศึกอายุ 23 ปีที่จะไปลุยที่มองโกเลียในครั้งนี้ โดยสถิติของทางเกียรติศักดิ์ชาวดอนนั้นในศึกไทยลีก 2 ลงไปทั้งหมด 5 นัดนะฮะก็คือความน่าจะเป็นที่จะเสียประตูอยู่ที่ 0.93% จำนวนครั้งเฉลี่ยที่ถูกยิงต่อเกมอยู่ที่ 4.49 ครั้งต่อนัด พุ่งปัดบอลได้อยู่ที่ 3.52 ครั้งต่อนัด ตัดบอลได้อยู่ที่ 2.87 ครั้งต่อนัด การออกบอลตั้งเตะจากประตู 10.68 ครั้งต่อนัด การออกบอลในโอเพ่นเพลย์บอลยาว 8.73 ครั้งต่อนัด แม่นยำ 59.7% บอลสั้น 5.6 ครั้งต่อนัด แม่นยำ 94.2% เลยนะ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกกลุ่ม J ที่เมืองอูดานบาตอร์ประเทศมองโกเลียไว้ดังต่อไปนี้ เริ่มจากวันที่ 25 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติมองโกเลีย วันที่ 28 ตุลาคม เวลา 4 นาฬิกา สปป.ลาวพบกับทางทีมชาติไทย และก็วันที่ 31 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกานะฮะ ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติมาเลเซียในครั้งนี้ โดยการนี้ดูสดครบทุกแมตช์รวมทีมชาติไทยที่ AIS Play หรือว่าช่องวันช่องเลข 3 นะครับ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทย ชุดU23 ปีกันด้วย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า เตรียมจะดวลทีมชาติไทย ชูอิจิมาเซแบโผ 23 ชื่อแข้งฝึกมิลันนำทัพ โดยเจ้าภาพมองโกเลียแบโผ 23 นัด นักเตะนะฮะชุดลุยศึกฟุตบอลU23 ปี ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก เตรียมจะดวลทีมชาติไทยในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ โดยทีมชาติมองโกเลียภายใต้การนำทัพของชูอิจิมาเซเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่น ประกาศรายชื่อ 23 นักเตะชุดลุยศึกฟุตบอลU23 ปี ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกออกมาเป็นที่เรียบร้อย กับชุดนี้ของทางมองโกเลียนั้นนำทัพมาโดย แข้งสตาร์ตัวเก่ง กันโบรส กันบายา กองหน้าวัย 20 ปี เจ้าของส่วนสูง 179 เซนติเมตร ดีกรีเด็กศูนย์ฝึกสโมสรเอซีมิลาน ทีมนำในศึกกันโชสราอิตาลีโดยเขาคนนี้มีชื่อติดทีมชาติตั้งแต่รุ่นอายุU14 ปี และก็เป็นกำลังสำคัญให้กับทางทีมชุดใหญ่ในปัจจุบันนี้ โดยทางชูอิจิมาเซหมายมั่นปั้นมือจะสร้างผลงานพามองโกเลียทะลุเข้าสู่รอบสุดท้ายU23 เอเชีย ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ ทางนี้โปรแกรมของมองโกเลียจะประเดิมเกมแรกพบกับทางทีมชาติไทย ในวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกาต่อไปด้วยพบกับทางทีมชาติมาเลเซีย ในวันที่ 28 ตุลาคม และก็ปิดท้ายกับพบกับทางทีมชาติลาว ในวันที่ 31 ตุลาคมที่ถึงนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ก็อย่าลืมไปเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ซิโก้วิเคราะห์สาเหตุที่เวียดนามพ่ายจีนแบบเจ็บปวดในครั้งนี้ โดยควันหลงจากทีมชาติเวียดนามนะฮะพ่ายแพ้ในครั้งนี้เป็นนัดที่ 3 ให้กับทางทีมชาติจีน แบบเจ็บปวดไป 2-3 ชนิดโดนยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บแบบแก้ตัวไม่ทัน โดยทางโค้ชซิโก้นั้นก็ได้ออกมาให้ความเห็นสั้นหลังจากเวียดนามพ่ายแพ้ในครั้งนี้ โดยซิโก้นั้นก็ออกความเห็นสั้นนะฮะบอกว่าความพ่ายแพ้ของเวียดนามเขาเรียกว่าโชคไม่ดีนะ ซึ่งเขาบอกว่าทีมเวียดนามนั้นโชคไม่ดี แต่มันจะกลายเป็นทางบวกเพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับนัดต่อไป เป็นว่างานนี้ผมโค้ชซิโก้นะฮะก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายแค่บอกว่าให้สู้กันต่อไปแม้ว่าจะพ่ายแพ้มาจากนัดนี้ก็ตามที เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ขอไม่ยอมแพ้หรอกนะโมริยาสุเชื่อมั่นญี่ปุ่นได้ลุยรอบสุดท้ายคัดบอลโลก 2022 อย่างแน่นอน โดยทางฮาจิเมะโมริยาสึนะฮะกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นเผยตั๋วบอลโลกญี่ปุ่นจะได้รับอย่างแน่นอนถ้าลูกทีมยังไม่ยอมแพ้แม้จะมีเพียงแค่3แต้มจากทั้งหมด3นัดฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ2ทีมสุดท้ายหลังล่าสุดซาอุดิอาระเบียนั้นเอาชนะไปได้ 0-1 โดยในเกมนี้ทีมชาติซาอุดิอาระเบียได้ประตูชัยในช่วงนาที 71 นะฮะจากทางฟิราสอันบูริกันกองหน้าวัย 21 ปีที่ถูกส่งลงสนามฐานะตัวสำรองซึ่งทางบริยสุได้เผยมาว่าเกมนี้พวกเรานั้นทำไม่ดีเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามผลการแข่งขันเช่นนั้นไม่ได้เป็นดังที่หวังเอาไว้มีทั้งหมด3แต้มหลังจาก3แมตช์นี้ซึ่งผลลัพธ์มันก็ยากมากนะแต่ผมคิดว่าเราจะได้ไปฟุตบอลโลกอย่างแน่นอนถ้าเราไม่ยอมแพ้ เป็นว่างานนี้นะผมทางญี่ปุ่นนะฮะก็พยายามสู้อย่างเต็มที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแม้ว่าดูแล้วโอกาสจะลิบหลี่ก็ตามที เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บิ๊กแชมป์ชี้เลื่อนโปรแกรมไทยลีกให้ช้างศึกเตรียมทีมคงจะยากสักหน่อยนะ โดยบิ๊กแชมป์กรวีปริศนานันทกุล ชี้เป็นเรื่องยากแต่นะที่ไทยลีกจะขยับโปรแกรมเตะให้เพื่อช้างศึกทีมชาติไทยเตรียมจะลุยศึก AFF Cup 2020 ในช่วงปลายปีนี้เหตุเพราะหากขยับโปรแกรมไทยลีกออกไป ทำให้โปรแกรมไทยลีกนั้นเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งความเคลื่อนไหวของทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดจะเตรียมลุยศึกการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรายการ AFF Suzuki Cup 2020 ระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคมที่ประเทศสิงคโปร์โดยอยู่กลุ่ม A ร่วมกับทางเจ้าภาพสิงคโปร์ฟิลิปปินส์เมียนมาและก็ทีมจากรอบเพลย์ออฟบรูไนหรือติมอร์เลสเต โดยล่าสุดทางบิ๊กแชมป์กรวีปริศนานันทกุล รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกจำกัดได้เปิดเผยผ่านสื่อมาว่ายอมรับนะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากหน่อยที่ไทยลีกจะขยับโปรแกรมเว้นช่วงให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อจะมีโอกาสได้เตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันศึก AFF Cup 2020 โดยในส่วนของไทยลีกนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วยินดีจะจัดโปรแกรมให้หากสโมสรยินยอมพร้อมใจอย่างไรก็ตามก็หากจะเลื่อนไปก็จะทำให้โปรแกรมเตะที่แน่นอยู่แล้วยิ่งแน่นขึ้นไปอีกนะ ทั้งนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่มีมาโน่โพกิ้งเป็นเฮดโค้ชและก็ผู้ช่วยคือเสด็จเจเด็ดมิลาบกับโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนและก็มีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมซึ่งล่าสุดเจเด็ดมิลาบผู้ช่วยของมาโน่นั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผ่านสื่อมาว่าค่อนข้างกังวลใจในการเตรียมทีมเนื่องจากมีเวลาค่อนข้างจะน้อยในการเตรียมทีมในครั้งนี้ทำให้อาจจะส่งผลกระทบกับทางทีมชาติไทยในการแข่งขันไม่ใช่น้อย เนื่องจากไทยลีกจะเตะจนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน แต่ทีมชาติไทยจะเริ่มนัดแรกในวันที่ 5 ธันวาคม ด้วยเวลากระชั้นชิดอาจจะส่งผลถึงการปรับตัวเข้าหากัน นักเตะล้าจากไทยลีก การบาดเจ็บ เบื่อฟุตบอล เพราะเล่นมาโดยตลอด ถึงแสดงความเห็นมาว่าหากขยับคิวไทยลีกให้จะมีเวลาเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างน้อยอีก1สัปดาห์ น่าจะเป็นผลดีนะ ช่วยทีมชาติไทยมีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นสำหรับโปรแกรมการแข่งขัน AFF Cup 2020 ในรอบแรก ทีมชาติไทยจะลงเตะนัดแรกในวันที่ 5 ธันวาคม พบกับทีมเพลย์ออฟระหว่างบรูไนหรือติมอร์เลสเต้ในวันที่ 11 ธันวาคม พบกับทางเมียนมาวันที่ 14 ธันวาคม พบกับทางฟิลิปปินส์และวันที่ 18 ธันวาคมนั้น พบกับทางสิงคโปร์นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ดูแล้วอาจจะไม่เลื่อนการแข่งขันให้กับทางทีมชาติไทย เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเป็นงานที่หนักเพิ่มเข้าไปอีกครับต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 8 ตุลาคม 2564 โดยชาวบครั่งฟุตบอลไทยครับ